ถ้าหากเปรียบชีวิตคือการเดินทาง เส้นทางของชีวิต ของแต่ละบุคคลนั้นก็มีความแตกต่างกัน ฉะนั้นการเดินทางบนเส้นทางแห่งชีวิตนั้น นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่าจำเป็นจะต้องมีหลัก ช่วยประคับประคองในการเดินทาง ท่านบอกเอาไว้ว่ามีอยู่สามหลักด้วยกัน หลักที่หนึ่งก็คือหลักแหล่ง หลักที่สองคือหลักฐาน หลักที่สามก็คือหลักธรรม หลักแหล่งก็หมายถึงว่าคนเราจะต้องมีที่มาที่ไป ส่วนหลักที่สองก็คือจะต้องมีหลักฐาน หลักฐานหมายถึงว่าหน้าที่การงานการศึกษานั่นเอง ส่วนหลักที่สามซึ่งมีความสำคัญมากก็คือหลักธรรม ที่จะคอยประคับประคองบนเส้นทางแห่งชีวิตนี้ ถ้าเราขาดทั้งสามหลักก็จะเป็นคนหลักลอย นี่คือเส้นทางของชีวิตครับ ที่เราจะต้องมีหลักคอยประคับประคองถ้าเรามีทั้งสามหลักคอยประคับประคองชีวิตเราชีวิตเราก็จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่เรามุ่งมา่ปรารถนานั่นเอง